เรื่องเล่า เสียงลมหายใจของความดี ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อค้ำใจ เขาเป็นคนธรรมดา ไม่ได้รวย ไม่ได้เก่งอะไรเป็นพิเศษ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้ดีคือ เขาเป็นคนทำดีโดยไม่หวังผล แต่ความเป็นจริงของชีวิตก็เป็นแบบนั้น บางครั้งทำดีแล้วได้ดี บางครั้งทำดีแล้วโดนมองข้าม บางครั้งทำดีแล้วถูกคนว่า บางครั้งทำดีแล้วเหมือนโง่ จนวันหนึ่งค้ำใจก็ถามตัวเองว่า หรือว่าการทำดีมันไม่คุ้ม ทำไมคนทำไม่ดีบางคนได้ดีเร็วกว่าตั้งเยอะ เขาเริ่มเหนื่อย เริ่มท้อ เริ่มสงสัย เหมือนคนเดินในป่าที่เริ่มไม่เห็นทางข้างหน้า คืนวันหนึ่ง เขาเดินไปนั่งริมลำธาร เสียงน้ำไหลเบาๆ ลมเย็นๆพัดผ่าน แสงจากพระจันทร์ตกลงบนผิวน้ำ เหมือนคำปลอบใจจากธรรมชาติ ขณะที่เขากำลังหลับตาอยู่นั้น มีพระชลาเดินผ่านมา ท่านยิ้มแล้วถามว่า ลืมใคร บุญเหมือนเงา ตอนกลางคืนอาจมองไม่เห็น แต่พอมีแสง เงาก็กลับมาเสมอ หลังจากฟังธรรม ค้ำใจก็ถอนหายใจยาว เหมือนปล่อยความหนักออกไปครึ่งหนึ่ง เขาเดินกลับบ้านด้วยหัวใจสว่างกว่าเดิม ตั้งแต่นั้นมา เขาทำดีเหมือนเดิม แต่ไม่หวังสิ่งตอบแทนอีก ทำดีเพราะใจสบาย ทำดีเพราะเข้าใจหลักธรรม ทำดีเพราะอยากให้โลกใบนี้มีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นอีกนิดก็ยังดี หลายปีผ่านไป คนในหมู่บ้านเริ่มเห็นค่าเขามากขึ้น เด็กๆเริ่มเรียกเขาว่า ลุงใจดี คนแก่ในหมู่บ้านศรัทธา คนที่เคยดูถูกกลับมาขอบคุณ คนที่เคยว่าร้ายกลับมายกมือไหว้ ลืมใครสำคัญที่สุดบุญ
แต่ที่
เหมือนเงา ตอนกลางคืนอาจมองไม่เห็น แต่พอมีแสง เงาก็กลับมาเสมอ หลังจากฟังธรรม ค้ำใจก็ถอนหายใจยาว เหมือนปล่อยความหนักออกไปครึ่งหนึ่ง เขาเดินกลับบ้านด้วยหัวใจสว่างกว่าเดิม ตั้งแต่นั้นมา เขาทำดีเหมือนเดิม แต่ไม่หวังสิ่งตอบแทนอีก ทำดีเพราะใจสบาย ทำดีเพราะเข้าใจหลักธรรม ทำดีเพราะอยากให้โลกใบนี้มีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นอีกนิดก็ยังดี หลายปีผ่านไป คนในหมู่บ้านเริ่มเห็นค่าเขามากขึ้น เด็กๆ เริ่มเรียกเขาว่า ลุงใจดี คนแก่ในหมู่บ้านศรัทธา คนที่เคยดูถูก กลับมาขอบคุณ คนที่เคยว่าร้าย กลับมายกมือไหว้ แต่ที่สำคัญที่สุด คำใจมีความสุขในใจของตัวเอง แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน